อันนี้เราจะมามัดไส้กรอกอีสานนะครับ โดยใช้เครื่องมัดไส้กรอกนะครับ ก็นี่เป็นตัวอย่างที่มัดแล้วนะครับ การใช้งานก็คือว่า เราจะให้เครื่องนะฮะ ล็อกกับเฟืองข้างล่างนะครับ เนี่ยแล้วก็ทำการให้ล็อกกับ ที่เกี่ยวข้างล่างนะครับ เครื่องจะตัด แล้วก็ใส่ไส้กรอกเข้าไปนะครับ นี่คือตัวตั้งนะครับผมเป็นตัวอย่างไส้กรอกที่มัดแล้ว นี่คือขั้นต่อไปที่เราจะมัดนะครับ นะครับ เครื่องเขาจะมัดไปเรื่อยนะครับ เราก็ใช้งานไปเรื่อยครับ ครับ ครับ แล้วก็ดึงไปเรื่อยนะครับ